มาค่ะเพื่อนๆวันนี้คีโตวันที่ วันที่สิบวันที่สิบมาดูว่าดากินอะไร ก็อยากซิเซตไข่ต้มหนึ่งใบแล้วก็ก้อยก้อยเนื้อแล้วดาใส่อะไรรู้ไหมคะนี่ อะไรคะมันหมูค่ะเหมือนหัวหมูต้มเลยค่ะแล้วก็มีผักต่างๆแล้ววันนี้ดามีไอเศษวันนั้นเหลือของไอผักตั๊กแตนดาก็จะมากินแล้วก็นี่ผักจากในสวนนะ แล้วหอมอันนี้อร่อยมากมันเป็นอ่าเขาเรียกอ่า pink onion นะคะที่เทสโก้อร่อยมากมันจะหวาน มาไม่พูดร่ำทำเพลงเดี๋ยวมาให้ดูหน้าๆกันนิดนึง นี่เลยค่ะ เนี่ยผักตั๊กแตนมันจะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆแต่ดาเอาเม็ดมันมาปลูกในบ้านปลูกง่ายค่ะแล้วก็จะมีดิว ผักชีผักชีนี่ผักชีไทยนะแล้วก็ผักที่บ้าน มาจัดกันอยากจะบอกว่า <laughs> มันสุโขสโมสร นะแบบแซ่บมากเพื่อนๆมามากิน คีโตด้วยกัน ออร่อยจริงๆอร่อยจริงๆ วันที่สิบ มา จะกินมันหมูให้ดู งาม สงสัยกินคีโตตลอดชีวิตจริงไหมเนี่ย หอมนี่อร่อยค่ะเพื่อนๆที่มันชื่อว่าพิงค์เลย pink onion นะคะที่เทสก็ไม่ไม่เผ็ด เนาะหวานจับเลย แต่ชอบซื้อมาไว้ใส่สลัดแต่ในนึกขึ้นได้เห็นเวลาเขากินโชว์เนาะเขากินไอ้นี่อยากกินบ้าง อือหือ คีโตกินง่ายมากมากินกันเลยค่ะเพื่อนๆของคาวไปแล้วทีนี้ก็เหลือของหวานของหวาน นี่เลยจ้ะสตรอเบอรี่ไปเก็บไปซื้อเมื่อวานนี้เก็บที่ฟาร์ม อยู่รอด อยู่เป็นปีก็อยู่ได้ คีโต อืม